เราจะมาดูนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกโซเชียลนะครับ น้องแกรนนะครับเดอะสตาร์ ไปรายการก็มาดิครับ
มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่า
<laughs> อ้าวแฟนๆน้องแกรนนะครับไปตามชมกันได้สนุกดีอ้าวต่อไปรายการ KatanyuTonight EP ล่าสุดนี้นะครับพบกับพี่ป๊อบปองกูลนี่ไปดูพี่ป๊อปกัน
กูรอดูเหมือนกันกูรอดูเหมือนกันมีใครมาบ้างนะมิสเตอร์บีทบริทนีย์สเปียร์
รอดูเลยช่องมิสเตอร์บีได้เลย จ้า จัสตินบีเบอร์
จัสตินบีเบอร์แฮร์รี่สไตล์
ใช่ เฮลี่ไม่มา เพราะคนแถวบ้านไม่รู้จัก
อ๋อเหรอ อ๋อ
โอ้ยเหี้ยเลือกด้วย เลือกด้วย
เฮ้ยให้มัน mass ๆหน่อยบริทนี่มัน mass กว่าบริทนี่ mass กว่านะแฮร์รี่สไตล์
ใช่ อ่า
มันวงแคบไป
จริงๆอ่ะจะเอาบูโนมามาด้วย แต่บูโนมาบอกว่าเดี๋ยว
อ่า
สิ้นเดือนมักไอ มีนาเนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยแล้ว แล้วก็ช่วงที่บุญบั้งไฟอ่ะ
อืม
บูโนมาพักวงไปเที่ยวที่ไอ้นี่ด้วยสามโคกปทุม
อ๋อ
ครับ
ก็เลยไป
เป็นเหี้ยอะไรสามโคก
<laughs> ไปติดตามชมดูได้ครับ มาถึง คลิปที่หลายๆท่านพูดถึงนะครับรายการของไทย PBS นะครับ นำนักร้องที่คุณคิดถึงในยุค 90 นะครับมาร้องเพลงให้ฟังกัน
อย่างนี้ เธออยู่ตรงนั้น ไม่เคยมองฉัน
สำหรับท่านที่คิดถึงนะครับพี่เคนเฮอริเคนนะครับไปติดตามชมดูกันได้นะครับนักผจญเพลงนะครับตอนนี้ให้ชื่อว่าเพลงดีอัลบั้มเดียว
แม้เธอไม่เคยสบตา เก็บไว้ในใจคงไม่ไปบอกเธอ ก็รู้
เป็นเพลงที่ยังคงได้ยินนะครับกันอยู่เรื่อยๆนะครับทางวิทยุนะครับเป็นเพลงคลาสสิกอีกเพลงหนึ่งที่ข้ามยุคมาถึงทุกวันนี้นะครับท่านที่บอกคิดถึงพี่เคนเฮอริเคนนะครับไปติดตามชมได้ครับ มาถึงข่าวที่เศร้าหน่อยนะครับ สำหรับ สาย K-POP นะครับคงจะรู้จักโปรดิวเซอร์ที่ชื่อพี่ Shinsadong Tiger กันบ้างนะครับ แกเป็นโปรดิวเซอร์ที่ผมชอบแกมากเลยนะครับผลงานของแกก็มีกับวง 4 Minute A-Pink แล้วก็หลายๆวงนะครับผมชอบงานของแกมากๆเลยแล้วก็ ไม่นึกนะครับว่าแกจะ จากเราไปอย่างกระทันหันนะครับ นี่ก็เป็นบางส่วนหนึ่งของผลงานของพี่ Shinsadong Tiger นะครับน่าเสียดายมากๆแกจากไปอายุแค่40เองนะครับ ก็ ขอไว้อาลัยคุณ Shinsadong Tiger ไว้นะครับและผลงานของแกก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่องมากในวงการ K-POP นะครับว่าเป็นผู้ที่ร่วมสร้าง K-POP นะครับให้มาจนถึงทุกวันนี้อีกท่านหนึ่งครับ แล้วก็มาถึงข่าวเศร้าของ วงการ อาจารย์โทริยามะ อากิระนะครับ นักเขียนการ์ตูนในตำนานที่เรียกได้ว่าแกเป็นนักเขียนการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับผลงานของแกก็คือ Dragon Ball ที่ทุกคนรู้จักกันดีก่อนหน้านั้นก็ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นั่นเอง
ปี 1955 ที่จังหวัดนาโกย่า และเริ่มชีวิตการทำงานในบริษัทโฆษณา โดยทำหน้าที่ออกแบบโปสเตอร์ต่างๆ ก่อนที่จะลาออกจากงานและเริ่มต้นอาชีพนักเขียนการ์ตูน ด้วยการส่งการ์ตูนเข้าประกวดชิงรางวัลนักเขียนหน้า
ตอนนี้ก็มีหลายๆ channel นะครับทำคลิปพูดถึงประวัติของอาจารย์โทริยามะ อากิระให้หลายๆท่าน มารำลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่พล่ากุ้งนะครับทำคลิปพิเศษเลยนะครับพูดถึงประวัติของอาจารย์โทริยามะ อากิระ
5 เมษายน ปี 1955 หรือพุทธศักราช 2498 นะฮะ ที่เมืองนาโงย่าครับ จังหวัดไอจิครับ ชีวิตในวัยเด็กของอาจารย์ครับ เป็นคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องของยานพาหนะต่างๆครับ แล้วก็พวกสัตว์ด้วยนะ เขาจึงชอบวาดภาพพวกมันเล่นครับ และเมื่อวันหนึ่งฮะอาจารย์ได้ดูการ์ตูนเรื่อง 101 ดัลเมเชียนครับทำให้เขานั้นหลงรักมันเลยทีเดียว เขาจึงดำดิ่งไปกับการฝึกวาดภาพครับ โดยหวังว่าจะวาดภาพได้สวยแบบนั้นบ้าง และเมื่อสมัยเรียนประถมนะครับ สิ่งที่ทำให้อาจารย์นั้นตื่นเต้นกับเรื่องวาดรูปอีกครั้งก็คือ เมื่อเขาได้เห็นคอลเลกชันหนังสือการ์ตูนของพี่ชายเพื่อนร่วมชั้นครับที่เขาเอามาที่โรงเรียนเนาะแล้วเมื่อเขาได้ดูอนิเมะเรื่องนั้นครับทำให้เขานั้นเกิดแรงบันดาลใจครั้งยิ่งใหญ่ฮะทั้งชื่นชอบในการวาดรูปมากขึ้นไปอีกครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนั้นก็คือเรื่องเจ้าหนูอะตอม หรือชื่อไทยก็คือเจ้าหนูปรมาณูนั่นเองครับของอาจารย์โอซามุเทสึกะครับซึ่งอนิเมะที่ฉายในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะในปี 1963 ครับยังเป็นภาพขาวดำอยู่เลยนะฮะ
อะตอมุก็เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์โทริยามะ อากิระนะครับเหมือนกับ พวกเราที่ชมการ์ตูนกันมาตั้งแต่ยุค 6070 นะครับเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่อาจารย์แกจากไปอย่างกระทันหันก็ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ